อันนี้ขยายก่อนไปตามเรื่อง ถ่ายวิดีโอออกอากาศ หาดวงดีวาสนาส่งให้ คงสิได้ล้านวิว ลำบอกมาทุกหมู่บ้าน เขตถิ่นดินตำบล โอ้ย อยู่สระตา ทั้งอำเภอทุ่งเขาหลวง ทั่วร้อยเอ็ดเฮานี้ ฝากแหน่เด้อพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าเด้อลุงป้า ดีบ่ดีอภัยปาง อภัยนางผู้ร้องแอว เสียงบ่เจ้าวาดบ่ให้ อภัยข้าผู้ว่าก่อน นำมาก่อนผู้ข้า เพียรนภาเป็นซื่อ ขอให้จำจื่อไว้ไปหน้ายาสุลง บ้านก็อยู่ส่งส่งอำเภอทุ่งเขาหลวง บ้านหวายลืมตำบลมาบ้า ให้ไปหามาแวะ เฮไปกินข้าวน้ำสาแล้วจั่งค่อยกัน เชิญพ่อแม่น้องอ้ายไปพยายามทำ เพียรนภายินดีต้อนรับ กู้สู่คนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องที่จะไปจะไปนั่งช่วงเฮ็ดงานท่านผู้ชมเด้อ มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดท่านผู้ชม มักกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกินพี่น้อง อย่าตีกัน ตีกันบ่สำบายใจ ชุดเพื่อนเจ้าสาวเด้อพี่น้องเด้อ ตัดชายกับเอาขางเขาท่านผู้ชม อันนี้จะมารับพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปชิคาโก เราจะทำการปิดร้านแบบเร่งด่วน <laughs> ฉุกเฉินพี่น้อง ฉุกเฉิน <laughs> เฮาสิปิดร้านแบบฉุกเฉินพี่น้อง ขึ้นป้ายว่าฉุกเฉิน สิไปเฮ็ดพาสปอร์ตท่านผู้ชม พาสปอร์ตกับบัตรประชาชนหมดอายุแล้วพี่น้องเด้อ เฮาก็เมกแล้วละเที่ยหนึ่งแล้ว สิ้นเดือน ก็เลยย้ายมาเป็นไวแหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮาสิไปเที่ยวอิตาลีแล้วพี่น้องเด้อ เราจะไปเที่ยวอิตาลีในเดือนสิงหาพี่น้อง วันที่ 2 แต่เรายังไม่ได้ไปขอวีซ่าเลย มีไผไปแหน่ก็มีลูกสาว ลูกเขย หลานๆ แล้วก็มีลูกชายกับลูกสะใภ้เด้อพี่น้องเด้อ เรื่องของเรื่องก็สิเร่งแหน่จักหน่อย เขาออก ลูกชายกับลูกสะใภ้น่ะ เขาไปก็ย้อนว่าเฮาไป สมมุติว่าคันเฮาบ่ได้วีซ่า เฮาไปบ่ได้ เขาก็สิเสียเที่ยวเขาจั่งซี้นะ <laughs> เขาก็เลยเป็นความดันขึ้นนำยายนั่นนะ โอ้ แล้วก็ได้ เขาก็เลยว่าเร่งไปเฮ็ดพาสปอร์ตไวๆ ได้บ่ยาย ว่าซั่นว่า ก็เลยสิมาเปลี่ยนอันนี้ เขาย้านยายบ่ได้ไป <coughs> ย้านพาสปอร์ตออกบ่ทัน ย้านวีซ่าออกบ่ทัน ย้านเฮาบ่ได้ไป เพราะว่าเขาไปก็ย้อนว่าเฮาไป เขาย้านเสียเที่ยวนะ เพราะว่าเขาได้จองหยังแล้วเรียบร้อยนะ จองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรมจั่งซี้นะ ที่ว่าเฮาก็จูวีจูวางอยู่นะว่า เลยสิไปเฮ็ดพาสปอร์ตวันมื้ออื่นนี่ล่ะ วันพุธ บางคนว่าพาสปอร์ต 3 อาทิตย์ก็ได้ โอ้ย คันไปสิ้นเดือนมันก็บ่ได้แล้ว บ่ทันแล้ว ตั๋วอยู่นำพ่อเลยแล้วนะ นั่นล่ะ เรื่องของเรื่องก็ได้สิปิดร้านจักมื้อหนึ่ง สุดนี้คันแล้วมื้อนี้ก็สิโทรมารับมื้อนี้ล่ะ เพราะว่าคันบ่มาก็จั่งมาวันพฤหัส ก็สิโทรหาลูกค้าเด้ สำหรับคนสิมารับมื้ออื่น บ่จั่งซั้นก็ขายฟักขายแฟงเลย คันคำว่าฉุกเฉินเขาเข้าใจอยู่ดอก ประเทศนี้เขาฮู้อยู่ว่าเข้าใจบ่ เราอันพินเสร็จแล้วเราก็จะมาตรวจนะคะ ว่ามันตรงกันไหม เส้นเนี่ย มันจะมีเส้นนะคะท่านผู้ชม ที่เราปักขึ้นไว้ ลูกค้าใส่แล้วเขาก็ปักตามพื้นเลยพี่น้อง ถึงพื้น ถึงไสก็ถึงหั้นล่ะ อย่า คันยืนสิก็บ่ได้เลยบัดนี้ ต้องบอกเขาเจ้ายืนตรงๆ ยืนตรงๆ เด้อ ห้าม ปกติลูกค้าสิก้มเบิ่งเฮาแม่นบ่ เขาสิก้มเบิ่งเฮาปักพินแม่นบ่ เวลาแล้วบัดนี้นกเขิน โอ้ย เขินอยู่เกิ่งเดิ่งอยู่เทิงฟ้าพุ้นบัดนี้ เฮาต้องเบิ่งลูกค้าว่าเขาเบิ่งเฮาบ่ อย่าเบิ่งข่อยเด้อ ว่าซั่น อย่าก้ม ว่าซั่น สำหรับ FC นะคะท่านผู้ชม อยู่ทาง YouTube เขาชอบดูเราอยู่ วิดีโอได้หลายอยู่ท่านผู้ชมที่ว่าบ่ได้โพสต์แล้วพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ยาก โพสต์แต่ทางเฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กมันไวดี เราใช้กล้อง iPad ถ่าย ทีนี้ เวลาเราจะไปโพสต์ทาง YouTube เรามาใช้เครื่องของ iPad ทำไม่ได้ท่านผู้ชม มันเป็นอีกแอคเคาท์หนึ่ง ไม่รู้เราจะเปลี่ยนยังไงอะ เฮ็ดบ่เป็นนะพี่น้องเด้อ เฮ็ดสิใส่เอา เพิ่นย้านเอา เป็นลบทุกอย่างอะนะ คนอีปึกจั่งซี้พี่น้อง โอ้ย ยูทูบเบอร์บ่มีแอดมินก็เพราะปานนี้ล่ะท่านผู้ชม <laughs> ชุดนี้สามชั้นนะคะท่านผู้ชม เราก็ชาร์จไป 80 เหรียญเลยตัดชายเนี่ย 80 เหรียญก็ไม่ถึง 30 นาทีนะเนี่ย ก็กินกล่อมอีกแล้วท่านผู้ชมนะ อ้าว คือเป็นฮ้อนๆ นะบัดนี้ ต้องเอาพัดลมมาแล้วล่ะข้างล่างเนี่ย ความดันขึ้นอีกแล้วบ่เนี่ย แปลกว่ะพี่น้อง ความดัน ทั้งความดันทั้งเบาหวานมันแปลกเป็นไปได้จั่งใด เงินข่อยพอตาย มันขึ้นมาสิเฮิบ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 แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ความดัน โอเคอยู่ ก็ควบคุมน้ำตาลเท่านั้นล่ะ ว่าแต่อย่าเป็นโรคร้าย ทำวันนี้ให้ดีมีความสุข ก็จะแกะตรงนี้ออกก่อนนะคะท่านผู้ชมนะ ก็เอากรรไกรคลิปไว้ก็ได้ หรือว่าจะใช้ชอล์กมาร์กไว้ก็ได้นะคะ ว่ามันอยู่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม เปิดออกนะคะท่านผู้ชม เวลาเราเย็บเราต้องเย็บใต้ที่เรามาร์กไว้ประมาณควอเตอร์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนี่ย สำหรับเราม้วนกลับอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งมันจะได้พอดีกับฮี่ฉันเลยเนี่ย อ่ะ โอเค <laughs> อยากฝากท่านผู้ชม บ้านเฮาท่านผู้ชม โอ้ย ภูมิใจว่าบ้าน อันนี้เป็นข้างล่างนะคะท่านผู้ชมนะ เป็นความสุข มันเป็นสวรรค์มีนางนะพี่น้องเอ้ย วาสนาอีหยังกระดาษกระดอน ทำดีได้ดีท่านผู้ชม เนี่ย ทำดีได้ดี ไปไหนหรอก ไม่เจอชาตินี้ก็เจอชาติหน้าล่ะ ไม่คดไม่โกงใคร พูดดีปากดีเป็นศรีกับปากประมาณนั้น เอ้า คือว่าเปลี่ยนได้ท่านผู้ชม อิจฉาริษยาคนก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาล่ะพี่น้อง ข้อยอิจฉาอยู่ผู้หนึ่ง <laughs> อิจฉา อิจฉาแม่ผกาท่านผู้ชม สวนผักลาวงาม <laughs> ว่าสิไปเยี่ยมลาวอยู่จักมื้อยะเนี่ย ลาวปลูกผักเนี่ย ว้าย งามคัก อิจฉาอยู่ผู้หนึ่งในโลกนี่ อิจฉายายผกา สวนผักลาวงาม คนมีเงินหลายๆ ก็บ่อิจฉาหรอกย่า ไม่อิจฉาหรอก <laughs> คักบ่เจ้าวะ <laughs> คักบ่เจ้าว่า อิจฉาคนสวนผักงาม ของตัวเองก็สิงามคือกันล่ะ ได้กำลังขึ้นอยู่เนี่ย ภูมิใจ ภูมิใจ เป็นสิภูมิใจผักหอมหลาย คิดฮอดแม่ซะดอก แม่มักเด้อพี่น้องเด้อ ผักหอมนี่ก็ได้ปลูกหลาย ก็สิเฮ็ดป่นเฮ็ดอันนี้ไปวัดอยู่ มันได้หลายกันสิเฮ็ดแนวกินไปวัดกัน เรื่องของเรื่องเขาสิไปวัดใดดีท่านผู้ชม <laughs> โอ้ เรื่องวัดกัน ก็เป็นจังบ่ใหญ่ใส่กันสละวัดก็ได้ โอ้ย กูสั่งวัดเด้ <laughs> อีหยังนะวัดอีกแล้ว ก็มีแค่นี้เหรอ ชุมชนคนไทยทำไมต้องมีสองวัดบางคน โอ้ย อันนี้ก็ไปถามเพิ่นเองเด้อท่านผู้ชมเอ้ย นี่แหละเป็นปัญหาโลกแตกที่ไม่มีไผตอบได้อะ <laughs> แม่ คนไทยก็มีแค่นี้อะ เป็นหยังคือมีสองวัดด้วย ว่าโอ้ย เบิดปัญญาตอบเลย ตอบลูกบ่ได้ท่านผู้ชม <laughs> ช่วยอธิบายหน่อย <laughs> ผู้รู้ สะดวกไปวัดใดก็ไปท่านผู้ชม สะดวกไปวัดใดก็ไป สะดวกสบายไป หม่องใดก็ไป หม่องนั้น หม่องใดบ่สะดวกสบายก็บ่ต้องไป เอาที่สบายใจเนาะ งานสงกรานต์น่ะเพียงมาจัดใส่กันโลด ซั่นว่า จัดได้อยู่แล้ว คันมันถืกกัน มันสิมีสองวัดบ่เนาะ แม่นบ่ ท่านผู้ชมก็ไปได้หมดล่ะ พระก็ไปวัดนำกันได้หมดล่ะ มีท่านผู้ชมก็ไปบ่ได้ก็มีได้บัดนี้ เหตุผลที่เขามีสองวัดก็จะรู้ๆ กันอยู่นะเนาะ จะเย็บริมเล็กๆ ก่อนนะคะผู้ชม เย็บริมเล็กๆ แล้วก็เจียนออกนิด ให้เหลือนิดนึง แล้วก็กลับด้านนะคะท่านผู้ชมนะ มันเช้าตื่นแต่เช้า ใจแม่น่ะ อยากไปยามมื้อแลง ไปค้างคืนพุ้น ลูกฟังได้บ่ โรงแรมมันแพงเด้แม่ โอ้ย อีกแล้ว กูฟีลคือกันกับอยู่กับฝรั่งเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> มันสิถึงจักบาทกับมันเดิน มันถึง 500 บ่โรงแรมนั่นเดี๋ยวนี้ ข้อยเป็นคนแบบว่าข้อยบ่แพงเด้อพี่น้อง เวลาไปจั่งซั้นข้อยบ่แพง เพราะว่ามันจำเป็น เฮาบ่ได้ไปแบบ you know เฮาบ่ต้องไปอยู่โรงแรมใหญ่โตมโหฬารก็ได้โต 200-300 มันก็มีนะ ย้านหยังติ ย้านตื่นบ่ทัน ย้านไปบ่ทันพร้อม พ่อแม่เฮาก็ 10 โมงเนาะ 10 โมงเช้าก็สิออกก็ตี 5 พี่ตัวจั่งสิทัน โรงแรมแพงปานนั้น เศร้าซะสู ฟีลกับอยู่กับฝรั่งในช่วงนี้ เราจะเป็นอะไรที่แบบเราไม่กลัว เรื่องจ่ายเงินเราไม่กลัว เราก็ไม่ได้รวยนะ แต่เราว่ามันความกำขี้ดีกว่ากำตดนะ เกิดเราไปไม่ทันทำไงใช่ไหม เราจะมาเสียดายเงินเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ไม่ได้หรอก เกิดเราไปไม่ทัน เราก็ต้องปิดไปอีกวันหนึ่งแม่นบ่ ความเสียหายเฮาใหญ่กว่าปิดร้านน่ะ รายได้เฮาแต่ละมื้ออะ เนี่ย เสียหายไปอีก แต่ก็รายได้เฮาหลายกว่าค่าโรงแรมพุ้นน่ะ มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง แม่นบ่ สั้นดอกว่า ทีนี้เราเสร็จแล้วเราจะมาเจียนนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เย็บเล็กๆอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เราก็จะมาเจียนนะคะท่านผู้ชม เจียนจนจำนะพี่น้องเด้อ จำเลยล่ะ จำเท่าที่สิจำได้อะ อาจจะโชว์ เนี่ยนะคะ เจียนออกเราก็จะเหลือเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เราก็จะมากลับลงอย่างเงี้ย ให้มันเล็กแค่นี้ท่านผู้ชมเนี่ยแหละ นี่แหละ เล็กแค่นี้เลย เขาเรียกว่าแฮมผ้าเช็ดหน้านะคะท่านผู้ชม เนี่ยเขาเรียกว่าแฮมผ้าเช็ดหน้า เป็นไง ฝีมือบ่ ฝีมือบ่ ท่าเจียนท่านผู้ชม หามาแข่งโลด หามาแข่งโลดเนี่ย เห็นไหม ฝีมือสุดๆเลยนะ นิ้วข้างล่างขยับนะคะท่านผู้ชม เป็นฝ่ายขยับ แล้วก็นิ้วข้างบนก็มูฟตามนะคะท่านผู้ชม ขยับตาม มูฟก็แปลว่าขยับนะคะท่านผู้ชมนะ <laughs> แปลท่านผู้ชมจักหน่อย <laughs> บ่ได้สาระปานใดดอก ก็มีสอนเป็นครูตัวอยู่ กินกล่องมาพี่น้อง สั้นละประมาณเท่าไหร่ บ่ถึง 15 นาทีดอกสั้นหนึ่งนะ เย็บกับอันนี้ 80 เหรียญเนาะ too bad เนาะ โอเคอยู่ แต่แท้ซับในเฮาก็บ่ได้มาเร่งขนาดนี้ดอกว่า เฮาไปเลยตืดๆเลย อันนี้มันเป็นข้างนอกแล้วพี่น้อง เฮาก็สิปาณีตแหน่จักหน่อย ถ้าเป็นซับในอะตุ้มเติ่นก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ตุ้มเติ่นก็หมายถึงไม่เท่ากันเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมนะ เขาเรียกตุ้ม มันตุ้มมันเติ่นนะพี่น้องเด้อ มันไม่เท่ากัน โอเค เสร็จแล้วเนี่ย ความบ่องก็บ่ยาวปานใดเด้อ โอเคอยู่ ทีนี้เราก็จะมาเย็บกลับนะคะ จักรอันหลังนี่เย็บบ่ดีคือหลังอยู่ร้านนะพี่น้องนะ เป็นจักรเก่า ก็พอได้อยู่ บางครั้งมันก็แล่นลงร่องตีน เอ้ย แข้วมันน่ะ ซอยมือ ซอยมือซอยดึง ให้มือซอยดึงเอา เพราะว่ามันเป็นจักรแบบเย็บผ้าหนาน่ะ เขาปรับมาสำหรับเย็บผ้าหนา เย็บพวกที่นั่งที่นอนประมาณนี้ พ่อใหญ่นี่ลาวก็เฮ็ด ลาวก็มาซ่อมให้อยู่ อุ้ย ได้หมดท่านผู้ชม ลาวก็มาซ่อมให้อยู่ แต่ว่าลาวก็ได้แค่เนี้ย แบบว่าช่างหัวมันนะ <laughs> บ่แม่นช่างของแท้แล้วอย่างนั้น ลาวก็พอใช้ได้อยู่ คือช่างแท้ๆน่ะ ลาวเสียชีวิตแล้ว บัดนี้พ่อใหญ่นี่เป็นลูกน้องลาว ลาวก็เลยเทคโอเวอร์แหม เป็นแบบช่างจำเอานะ ช่างบ่ได้เรียนมา ช่างจำเอาจากเฒ่าแก่น่ะ โอเค ท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง วิดีโอไปไกลแล้ว บ๊ายบายพี่น้อง บุญ